สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามที่น้องๆถามมานะคะ เรื่องสาย เยลลี่ที่ร้านว่ามันเป็นยังไง มันใช่สายแข็งๆหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองยกมาให้ดูนะคะ อืม จริงๆแล้วมันคือสายสปริง แบบคุณภาพดีมากนะ ที่แบบไม่ได้เหมือนสายสร้อยที่ขายอยู่ในตลาดนะคะ อันนั้นจะเป็นสร้อยของเล่นเด็ก อ่า ต้องมาตัดอีกอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ติดไม่ได้ตัดมาก็คือเป็นเส้นมาเลยนะคะ เป็นสปริงเกรดดีที่สุดเลย อ่า มาดูว่า อุ้ย มันเด้งแค่ไหน อ่ะ นี่เสียงดีดนะคะ อ่ะ แล้วกลับไปไปวางเป็นเส้นแข็งๆของมันต่อ เห็นว่ามันไม่ได้เสียนะ อ่า เรามาดูว่าเราจะใส่สายยังไงคำถามต่อไป
มันไม่ย้วย
อ่ะ มันไม่ได้ย้วยเลย นี่เมื่อกี้ที่ดีด
ดูความยาว
ความยาวของมันก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเซนค่ะ อันนี้มันเล่นแสงเงาด้วย
แล้วก็เรื่องของรูที่เล็กมากใส่
ทั้งสายเนี้ยประมาณ อ่า ความหนาประมาณสี่มิล นี่
สามารถใส่หูฟังได้เพราะรูมันเล็กมากแล้วก็ขยายสามารถมันขยายได้ใส่
ใส่ซัมซุงได้ โนเกียได้
เพราะว่ามันเป็นสปริงที่ยืดหยุ่นสูงมากอันนี้
อืมก็คือตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เกรดแบบพวกเอ่อที่เป็นมาจากสร้อย
อ่า เพราะว่า
ที่ต้องมานั่นตัด
อ่า แล้วเดี๋ยว แต่ว่าสีเนี้ยไม่สามารถจะทำให้ทึบได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคนละเกรดกันกับเกรดที่เป็นสีทึบ เดี๋ยวสีทึบเราก็จะมีเอามาขายเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าจะคนละเกรดกันนี้เหมือนกัน
ดูใส่ก็ใส่
อันนี้ ลองดูวิธีใส่นิดนึง ก็คือจะเริ่ม เริ่มตั้งแต่ข้อต่อแรกก็คือมา ก็คือง่ายๆคือเอาไปพันนั่นแหละค่ะ ก็พันไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติอยากสลับสี เราก็เอาอีกสีนึงเข้าไปพัน ทีนี้ความยาวมันจะยาวกว่าเดิมนะ ก็คือ ถ้ามันสลับสีอย่างเงี้ย จากที่เมื่อกี้มันยาว สี่สิบ เซนใช่ป่ะ มันจะยืดเป็น แปดสิบ เซน จะยาวไปไหมเนี่ย
ยืดหยุ่นสูงมากเลย
อันนี้ลองทำให้ดูคร่าวๆนะว่ามันจะสลับสียังไง ก็คือพันสายแรกแล้วก็เว้นระยะไว้นิดนึงอ่ะ หรือว่าจะเริ่มพันแบบว่าสายแรกไปนิดนึงแล้วก็ค่อยพันพันสายสองก็ได้ค่ะ อันนี้พี่เขาเพิ่งทำครั้งแรกนะ
มือใหม่หัดทำจ้ะ
ได้อย่างเนี้ย
นี่ นี่
อย่าบังอย่าเอามือบังดิ เราก็ควรจะขยับไม่ให้มันเห็น
อืม
ช่องว่างก็คือเห็นเส้นจริงนะ ก็คืออันนี้เป็นสีเหลืองส้ม
อืม ก็ทำไปเรื่อย
อ่า เอาอยู่นิ่งๆหน่อย ไม่ชัดเลยอ่ะ
ๆหรือจะต่อกันไปยาวๆเลยก็ได้หรือตัดเป็นช่วง แบ่งช่วงไป สามารถเอากรรไกรตัดได้ ครับ
อืมค่ะ
ก็เท่านี้แหละ
ค่ะ